ที่ในตนโตพระองค์ตรัสว่า ในปรามพสูตรว่า นรใดกระด้างโดยชาติกระด้างโดยทรัพย์กระด้างโดยโคตร ย่อมดูหมิ่นญาติตนเองหรือผู้อื่น เบิ่งไปเบิดเบิ่งผู้อื่นแต่ว่าเบิ่งเจ้าของ
น้ำกำลังมาบ่ครับ
ว่าให้ผู้นั้นผู้นี้บ่เบิ่งเจ้าของจักเทื่อ เว้าไปเด้ว่าเจ้าของจังซั่นจังซี่แต่ว่ามันเอาอีหลีเฮ็ดบ่ได้ ท่านเป็นคนแนวนี้เขาเอิ้นว่าถือทิฏฐิ ทิฏฐิมานะสูง เบิ่งคนอื่นได้แต่เบิ่งเจ้าของบ่เป็นเขาเอิ้น เพราะเจ้าของหลง หลงในเจ้าของว่าเจ้าของนี่เป็นใหญ่ เจ้าของว่าเจ้าของมีภูมิกว่าผู้อื่น อย่าลืมนะว่าทุกคนเนี่ย ล้วนเกิดมาเป็นพี่น้องกันทุกคน บ่ฮู้แล้วเฮาสิเกิดมาจากชาติจากภพจากชาติแล้ว เพิ่นบอกว่ากระดูกของหนึ่งคนเท่ากับภูเขาหนึ่งลูก จักเกิดมาจากชาติมันสูงแฮง บ่รู้เลยว่าเกิดมาจากชาติ ฉะนั้นเฮาก็พากันทำบุญสุนทานให้เป็น แนวที่เฮาสิไปชาติหน้าต่อไป การฟังธรรมนี่ก็ได้ยินก็เป็นบุญหู ได้เห็นพระสงฆ์นี่ก็เป็นบุญตา เฮาได้เจรจาเรื่องธรรมะกันนี่ก็เป็นบุญปาก ได้อุปถัมภ์อุปัฏฐากก็เป็นบุญจิตบุญใจ เทศนาปริโยสาเน ในที่สุดแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนา อาตมาภาพขออ้างอิงเอาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงรวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย หนุนนำให้ญาติโยมทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ ประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคล เพิ่มพูนโดยลาภยศสรรเสริญ ทุกท่านทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล
สาธุ ต่อไปก็ เจริญพรเรียนเชิญ คุณยายรำพรหนูห่วง คุณยายแหวนและคณะ จาก เมืองต้นพึ่ง แขวง บ่อแก้วสปป.ลาวถวายเครื่อง ไทยธรรมกันเทศ
โยวาจโนยินทิเนสรเตมตังเตตวานาเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิกมายนโรสัพพัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัมภปานินาโปเรตวาปารมีสัมภวะตสัมวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตมิโปคะเมอภิเสเกสัมภพุทธานังอาคัมปันโตปะโมทติสุนังกตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโนจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกามังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานาลพันตาเท ปทากิเนภวตุสัมภมังคลัง รันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมภธัมมานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมภสังฆา นุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเต
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญญาติธรรมทุกท่าน กล่าวคำ ถวายข้าวพระพุทธและก็จะพาถวายข้าวพระสงฆ์เป็นลำดับต่อไป ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ